สวัสดีครับ ความเสียหายของพายุโนอึลนะครับสำหรับ อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับในส่วนของบ้านนารีสอร์ทนะฮะไม่เท่าไหร่นะครับ ประเมินดูแล้วไม่มีแรงลม ไม่มีลมฝนอะไร โชกแรงนักหนานะฮะก็ ธรรมดาธรรมดาก็ถือว่า ดวงดี ไม่ได้มีรับรับความเสียหายอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไปในตัวนะฮะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าของของของจังหวัดชัยภูมินะฮะ ไม่มีน้ำขังไม่มี ลมกระโชกแรงไม่มีความเสียหายนะฮะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ พอดีนะฮะพออกพอใจชื่นฉ่ำกันทั่วหน้านะฮะ ส่วนจังหวัดอื่นเขาอาจจะมีผลกระทบในการ ที่โดนน้ำท่วม ลมกระโชกแรงนะฮะแต่ส่วนของ จังหวัดชัยภูมิอำเภอหนองบัวแดงฮะบ้านนารีสอร์ทนะฮะ ยังปลอดภัยยังอำนวยความสะดวกและ ดูแล ให้ผู้มาพักได้ มีความสุข เต็มที่นะฮะไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ ตอนนี้ฟ้ายังครึ้มอยู่นะฮะตอนนี้ผมรายงานก็ประมาณแปดโมง แปดโมงเศษๆนะฮะไม่มี ฝนตกซ้ำมาอีกก็โอเคแล้วล่ะก็ขอบคุณมากดินฟ้าอากาศ เป็นใจนะฮะขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการวันนี้นะฮะก็เริ่มทยอยกัน ออกไป ไว้โอกาสหน้ามาพบกันใหม่นะครับกับบรรยากาศที่ดีๆบ้านนารีสอร์ทวิวสวยอย่างนี้นะฮะ ขอบคุณมาก โนอึลที่ให้ความชุ่มชื้น สำหรับบ้านนารีสอร์ทของเรา ขอบคุณมากครับพบกันคลิปใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ